สวัสดีสวัสดีครับผม Hello everyone Welcome to the channel again again I'm here at Na k a s ่ n g Pier at Muang uh, Khong District Jampatsak uh, Province This p i e r is the uh, you know it's long time ago yeah it's long time ago I came here 13 years and they don't have bigger like this yeah now it change Uh, over there is a uh, uh, Don Date uh, village and next to Don Date is a uh, uh, Don Korn village yeah and then we go to Don Korn you will see the Somphamit uh, Leapy Waterfall there yeah and you can uh, in between Don Date and Nagasang, you can go there or uh, Ban Korn or Don Korn village you can come here the uh, the ticket or the price ticket of the ride, riding the boat is only 3,000 kip. นะพี่น <Luckily> ้องเนาะนี่นี่ครับเจ้าก็อยู่ทาเฮือนะนาก็สังเนาะก็เมืองโคงแล้วก็แขวงกระสักนีล่ะที่ท่านเห็นอยู่พุ่นก็แม่นดอนเดชเนาะดอนเดนแล้วก็มีดอนคอนเนาะแล้วดอนเดนก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเอ่อเป็นหน้าเบิ่งเนาะแล้วก็ไปดอนคอนดอนคอนก็จะมีลีผีเนาะหรือน้ําตกสมมิตรเนาะคเนาะลํานี้สายดอนเดชดอนคอนหั่น จะไหลลงไปใส่รีผ anyway ีแต like the ่สายตัวน right. ี้จะไหลลงไปใส่คอนเพงเด็กคนนีเดือกประมาณนั้นแต่ละเอียดแล้วเนาะเดี๋ยวคอนคอนเพงประมาณนี้นอกภาเนอกแล้วทางเหื้าตัวนี้นี่นอกคนนีเนาะทางเหื้าตัวนี้นี่เปล่าจะคนสินค้าเนาะคนสินค้าอาหารการกินทุกทิ้งทุกอย่างเลยไปทั้งดอนเดชเนาะว่าดอนเดชดอนคอนเห็นมันมีทางรถนอกใครเนาะบ่มีทางรถไปมีแต่ทางเหื้าเนาะหรือทางเหื้าใอรเนาะประมาณนี้เนาะ อาหารการกินนีมันคนมาจากปักเซ่วนหลายปักเซแล้วก็มาตกะนี่แล้วก็ทีไปดอนเดดนโคง้งนอกคนนั้นอ่านดนโค้งก็ไปดนโคงน้งกับเม่นบาเฮอกับ้อกันเนาะดนโค้งที่ขึ้นไปเทิงพุ่นคนไหดนโคงนะ้งเนาะต่อมาก็ดอนเดดแล้วก็ดอนคอนคนอกคนนี้นประมาณนี้อ่าอัเซงอิสระดูซีมาได้สระดนเดทอ่าอ่าวิลเลจร้อยเอนดนคอนอย่า and you go you go uh, over there and you see the Uh, Somphamit uh, Liy waterfall over there and up here you see like uh, Don Kong yeah up there Don Kong yeah because uh, the, because uh, date. Don Don Kong you cannot uh, go by car uh, you cannot use a boat uh, to go there that's why the people they transfer the food or everything to go to Don date or Don Kong or Don Kong something like that yeah. The lifestyle, of the people here, only using the boat. Yeah. This, this uh, line here, the become River here, they go to the corn planting waterfall. Yeah, corn waterfall. Yeah, I've been here 13 years ago. It's different now, a lot. Yeah, they cut more boat, Yeah, they cut more boats, and you know, some something are uh, different. Yeah, something different. But I used to be uh, spend night there for three nights at Don Date before I came here to spend night at uh, Nagasang. Yeah at Nagasang. Now I know what to do now if next time people you come if you want to stay in Nagasang it's a uh, it's better and then you want to go across the Mekong River to Don Corn or Don Date only 20,000 keep and come back sleep in the Nagasang. t h i ลิสไ y ว์เวนิกส์ทัมจ้านพี่น้องเนาะข้าพเจ้าว่าไปเมื่อกี้ว่าข้าพเจ้าก็ไปดอนเดดเนาะมาจตกปักเสไปดอนเดดแล้วก็จ้างเหือข้ามไปหาดอนเดดเนาะแล้วไปดอนคอนต่อไปเสรดอนคอนแล้วก็ไปเบิงลีผีเนาะไปู่เบงกันตกะลีผีฮะแล้วข้าพเจ้าก็กลับมานอนอ่าอยู่บ้านอ่นาน้ากระสังนี้เนาะอยู่บ้านน้ากระสังนี่ก็ได้สองคืนแรงนี้เมือ่อวานนี้ขบับเจ้าก็ได้ไปเที่ยวน้ำตกคอนเผงเนาะน้ำตกคอนเผง แต่ส่วนให่คนจะมากเป็นน้อนด่อนดดด่อนโขงพี่น้องเนาะแล้วก็ด่อนค้อนนี่นะเจะมากเป็นน้อนพุ่นอ่าพวลาเขาจะกลับมาเพราะว่าอยู่นี่มันโบมีรถสีเซาคือเรื่องนั้นเรื่องเขาจะมีรถจักรสีเซารถสีมีเซาเนาะแต่ว่าข้าพเจ้านี่คิดว่าอยู่นักกระสังนี่ดีก่อนะถ้าว่าท่านอยากไปเที่ยวมึนก็ขามไปเที่ยวแล้วกลับมาเพราะว่าเหนือนี่เขาแรนตลอดพี่น้องเด้อเหนือนี่เขาแรนตลอดพี่น้องเนาะประมาณนี้ กให้เลียดทานเนาะให้ละเอีดลเอียดทานประมาณนี้เนาะอ่าเขาจะไปด้านหนึ่งของชางเฮียกันนี่ก็เป็นเบื้องถึงของทางเฮือนะครับเนาะท่านจะเห็นเนาะ,ะดอนอต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าไกา่ซีพันดอนแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันแตกออกแตกออกเนาะอย่ามันแตกออกตลอดอย่าแล้วก็ขึ้นไปถึงก็เป็นเมืองโขงนะครับเนาะเมืองโขงถึงไปเนาะยูซีได้เสือเมืองโขงโอเคอิสนอตดอนคอนอัพเดตเมืองโขง Yeah. Uh, also uh, belong to our Jamsha province. The, the people say they cut more island now, over four thousand island, because the small island just uh, uh, you know go up, yeah. Just go up with the tree, yeah. The tree. Uh, this is a office ticket, yeah. Office ticket. you can buy the ticket, uh, go and for uh, twenty thousand each. Uh, to ride the boat yeah to ride the boat yeah so over here is uh, all the house and store to sell the food or restaurant and next next over there is uh, the market yeah oh it's a uh, uh, Nagasang uh, village yeah. yeah you see the the lifestyle the lifestyle uh, easy. Easy lifestyle. No. Okay. See, you can took you can take the uh, motorcycle across uh, the river, go to on also. Yeah, no problem. Yeah. No problem. Yeah. yeah. You got a storm? Yeah. You got the market there? Yeah. กานมกกิเนอะตลาดน้องใครเนาะตลาดแล้วก็เจ้าก็มีห้านค้าต่างต่าตลาดอยู่แคมน้ำเลยเนาะตลาดอยู่แคมน้ำเลยแล้วขับขึ้นไปพุ่นเนาะออกไปก็ออกไปทั้งไงเนาะกต่ท่านสามารถไปคอ,อนประเพงน้ำตกคอนเพงเนาะแล้วก็กลับเมื่อทั้งแบกเสเนาะคืนได้เนาะประมาณนี้ล้วออกไปกายคอนประเพงไปหั้งเนาะน้ำตกคอนประเพงนี่ก็จะเป็น ไซดแดนติดต่อกับแคมินเลอะคารเดอร์แมินพื้นเอื้นว่านบ้านเวินคัมนี่ยนาะเพราะว่าที่นี่ไปหาคอนประเพ่งห่นประมาณสิบส่สิบห้กิโลเมตรเนาะอย่าคุณก็เอาแดนแอนด์โกสเตอร์คอนประเพ่งวอล์ดฟลอร์ฟอร์มี about fifteen kilometers อย่าคุณ you can go back ไปปักเซ่อย่า next next to our next to our market is temple and then we have only one hotel here สก o ๊ต o ตอร์เทลส์ไงคุณสามาร o ติดตามได้ที่โพสตนะครับเนาะประมาณนี้นะ no. ขับเจ้าได้อธิบายไปหลายอย่างแล้วเนาะเป็นสอดคลิปนะเป็นสอดคลิปแต่ชีวิตของคนยุนากระสังนี่ก็เป็นแบบนี้คยเนาะกระทานสามารถอเอาเนื้อไปได้เอารถที่ไปได้เนาะเด็ด no. เอาเที่ยวขึ้นอาไปได้เล็กน้อยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ารถไปบ่ไรมิเตอร์เนื้อเนาะทางจะเป็นดนเดชดนคอนบ่ไปดนโคงบ่มิเตอร์เนื้อไปได้เา็กน้อยประมาณนี้เนาะ You can uh, take the motorcycle uh, You can you can but you cannot take the uh, uh, a car yeah. Before only they have a uh, r the car at the... They have the big boat to take the car across the Mekong River at Don Kong yeah not over here over here take only the motorcycle and bike yeah and bike and bicycle เนาะพี่น si e huh well okay. ้องเนาะเสียรถันข้ามไปทางเบื้องนั้นได้เนาะมีแต่ไปทางด่านโขงก็จะมีบักใหญ่จะมีบักใหญ่เนาะแล้วก็ข้ามไปด่นโขงได้แต่แถวนี้ได้แต่เอาเฮือจักไปเอารถจักไปรถทิพย์ไปได้แถวนี้เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้ทางก็เห็นเนาะถึง กับว่าเป็นแล้วนะเป็นตลาดตนะลีเนาะงานข้าขงต่าง,นะงเบิ้งคือว่าเนื้อไปไปมะมะ้าพระเจ้าเลยซิปซาอันจีไปเนื้อไปไป,ไปมะมาเนาะอย่าเนาะไปไปม,ม,ม,มาๆประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวว่าเป็นละดอนเดชเนาะดอนคอนแล้วก็รีพีทั้งนี้เนาะแล้วก็ขึ้นไปเบิางนี้เนาะเมือนเมืองโขงเนาะเมืองโขงอย่าแต่นะนะแตแกำแพงเพชรสัดกี่หละนะ มันมีหลายเมืองเนานะมันก็นมีเมืองคงสิดโดนเนาะเมืองขีนาคทั้งหลังครับพระเจ้านี้ก่อนจะมาฮอดนะนักสั่งใลยเมืองขีนาคอีกเนาะนะฮะชูแม่นีโอดิสตริกเนี่ยอไรเนาะเมืองโค้งเออเมืองขีนากคอนประเพงเมืองสีบันดอน m a n I cannot remember all. But more, more uh, uh, village. They got more village. So, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe with bell, please. If you don't know, don't forget to like, and comment, and subscribe bell, p l e a s d t f r g e t to e c o t and c i bell, s <oughs> นากระสังทางเฮือนากระสังบ้านนากระสังไเลยเนาะตะเวนก็กําลังสิตกเนาะ เมืองแลงก็จะมีบุญพระเวทเมืงแรงก็จะมีบุญพระเวท,ม,ม,เวทมีลำเรื่องเนาะครับเจ้าขา้าเช็ญคลิปทานเบิ่งประมาณน้อยหนึง่งเนาะ,ะมานน้อยหนึง่งแต่เมื่อคืนนี้ครับเจ้าก็พลาดไปเพราะว่าขาดบ้านนักสั่งนี่เป็นบ้านใหม้ข้าเจ้ามีสมโพธิ์พระเนาะหรืวัดบ้านไม้เห็นเนาะขาดเจ้าก็พลาดไปเพราะว่าผมมีงานงาน,านาทธนกิจไปเนาะขาดเจ้าย่างประติยวกระยั่น,น,นประมาณนี้เนาะอย่าแต่เมือแรงขา้พาพเจ้าก็าจะยายามถ่า,ายทับ เค่นว่าเป็นมีลำเรื่องเนาะ So, once again, thank for watching But I will tell you something about Tonight, they have some uh, ceremony uh, l a o Culture, traditional ceremony They call b u uh n PHA w e t And last night, they have like a uh, SOMPOTH PHA yeah, That means uh, uh, the Buddha ceremony yeah The Buddha ceremony Yeah And tonight, we have another temple They do like a uh, b u uh n PHA w e t yeah อีสานเราเขาเจอดิสนอว์ศรีมณีอีเชียอย่างนั้นเนาะทางกัปปุโราบุญพระเวทก็ยังเนาะบ,บุญพระเวทแล้วก็บุญสมโภชพระยังเนาะที่น้องกัปปุโริตอีกนน้อยขอบใจทว่าบุงเนาะอย่าลืมกดไลค์มเ็นกดติดตามตกดดิ่งยแต่ว่าอยู่เลยๆทุใกใครเนาะแจ้งที่น้องลืมโอเคแจ้งว่าชิน don't forget to like comment and subscribe ี่ I have to say that Uh, more and more because i worry about you forget <laughs> okay bye good luck guys yeah so good the bye bye